รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่นี่ก็คือกลุ่มหัตถกรรมผ้าด้นมืออู่ทองนะคะ ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนถึงณปัจจุบันนี้ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศได้รู้จักเราได้รู้จักงานฝีมือของคนไทยที่สามารถส่งออกไปต่างประเทศแล้วทำให้คนต่างชาติเนี่ยเขายอมรับในฝีมือของคนไทยค่ะ งานของกลุ่มเราเนี่ยนะคะเป็นงานที่เริ่มทุกอย่างด้วยมือตั้งแต่การสร้างแบบเขียนลายสอยแล้วนำมาด้นทำด้วยความประณีตเป็นงานพิเศษไม่มีใครสามารถที่จะลอกเลียนแบบได้มันเป็นงานที่เป็นสัญลักษณ์ของความรัก
ของดีบ้านฉันวันนี้พาคุณผู้ชมมากันที่ตำบลกระจันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ พามาพูดคุยกับคุณน้ากบ ผู้สร้างสรรค์งานหัตถกรรมผ้าด้นมือ กว่า สามสิบ ปีที่ผลงานทุกชิ้นถูกออกแบบลวดลายด้วยฝีมือและหัวใจของคนไทย ปักเย็บทุกฝีเข็มด้วยความประณีตและความรัก นับเป็นหนึ่งในงานศิลปะและงานแฮนด์เมดที่ถ่ายทอดเรื่องราวบนลวดลายได้อย่างโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์ มีการนำความเป็นไทยมาผสานกับกลิ่นอายของฮาวายได้อย่างลงตัว ทำให้งานศิลปะหัตถกรรมผ้าด้นมืออู่ทอง ถูกยกให้เป็นสุดยอดสินค้าโอท็อปที่ได้รับความนิยมเป็นที่ประจักษ์ไปทั่วโลก นับเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ไทยที่น่าภาคภูมิใจค่ะ ของดีบ้านฉันวันนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ กับงานศิลปะหัตถกรรมที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อยู่กันที่ศูนย์ศิลปะหัตถกรรมผ้าด้นมือที่ตำบลกระจันอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกับประธานกลุ่มด้วยนะคะ ซึ่งจะมาพูดคุยถึงความเป็นมา เพราะว่าสินค้าที่นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดสินค้า โอท็อป นะคะ เป็นงานแฮนด์เมดฝีมือคนไทยสไตล์ฮาวายด้วยนะคะ จะมาพูดคุยกับคุณน้ากบหรือว่าคุณน้าภารดีวงศรีจันทร์ค่ะ สวัสดีค่ะน้ากบค่ะ ค่ะโอ้โหด้านหลังนี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นงานศิลปหัตถกรรมผ้าด้นมือ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะนี่คืองานแฮนด์เมดทำมือทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นเนี่ยค่ะ เริ่มต้นมาได้ยังไงคะน้ากบ
ก็ เราเริ่มทำผ้าด้นมือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เนาะ
ค่ะ
ด้วยการแนะนำงานให้เรารู้จักเรื่องผ้าด้นมือเนี่ยก็คือจากภรรยาท่านทูตทหารอเมริกัน
อ๋อ
ก็สอนให้ แล้วเราก็มาสอนคนในในหมู่บ้าน
ค่ะ
จากคนที่ใกล้ตัวสอนให้แม่สอนให้น้องๆสอนให้น้าๆที่อยู่ในหมู่บ้านของเราเอง พอเราทำเป็นแล้วเนี่ยภรรยาท่านทูตท่านไปเปิดตลาดที่ฮาวาย
ค่ะ
ก็เราก็ฝึกคนเพิ่มแล้วก็ส่งขายที่ฮาวายทั้งหมด
งานผ้าด้นมือเนี่ยเริ่มมาจากการเป็นสินค้าส่งออกต่างประเทศเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เริ่มเข้ามาเป็นที่รู้จักในในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ตอนไหนอะคะ
เอ่อถ้าในบ้านเราเนี่ยก็จะอยู่สักประมาณปี สี่หก เนาะ
ค่ะ
สี่หก ที่เขามี อ่า โอท็อป
อืม
เริ่ม เริ่มมี โอท็อป เริ่มมีงาน
ค่ะ
โอท็อป อ่า ก็ทาง ทางกลุ่มเรา ทาง ทางกลุ่มเราเนี่ยก็ได้ถูกเชิญให้เอาสินค้าไปส่งเพื่อประกวด
ค่ะ
ประกวดเข้าในงาน อ่า โอท็อป ซึ่งของเราก็ได้ โอท็อป ห้าดาวตั้งแต่ครั้งแรกเลยที่
อื
ที่ส่งเข้าประกวด
ม ค่ะ
จนถึงปัจจุบันนะคะ
ค่ะ
จนถึงปัจจุบัน
มีชื่อทางการค้าด้วยนะคะ อันนี้ชื่อว่าอะไรนะคะที่นี่
เอ่อ อู่ทองควิลท์ เพื่อ
ค่ะ
คือ อ่า ชื่ออู่ทอง เรา เราใช้คำว่าหัตถกรรมผ้าด้นมือด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็เราก็เลยใช้ชื่ออู่ทองควิลท์ ที่อู่ทองควิลท์ เพราะ เอ่อ เราทำเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศด้วย
อื
เพื่อให้ต่างประเทศเข้าใจว่า
ม ค่ะ
เอ่อ งานควิลท์จากอู่ทองนะ
อืม
ซึ่งเขาก็ต้องหาว่าอู่ทองคืออะไร
ค่ะ
อู่ทองคือเมืองหลวงของประเทศไทยเมื่อสมัยธราวดี
เออ
เอ่อ ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะก็สอดแทรกแบบว่าประวัติศาสตร์อะไรงี้เข้าไปด้วยนะคะเหมือนเป็นการเพิ่มเรื่องราวเข้าไปในตัวสินค้าอีก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ คือครั้งแรกที่ทำส่งไปนี่เรา เราทำเป็นสินค้าประเภทไหนอะคะน้ากบ
ก็เป็นหมอน เป็นผ้าคลุมเตียง
อื
เอ่อ
ม
King size Queen size ทุกขนาด แล้วก็ผ้าสำหรับเด็กด้วย ผ้าห่มสำหรับเด็กตั้งแต่แรกเกิด
ค่ะ
จนถึงโต เด็กโต
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหนูเห็นลวดลายเนี่ย ก็คือหลากหลายมาก ๆ เลย แรงบันดาลใจในการคิดลวดลายแต่ละลายเนี่ยค่ะ เกิดมาจากอะไรบ้างอะคะ
เกิดจากลูกค้าเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าต้องการแบบโน้นแบบนี้
อืม
สำหรับวันนั้นวันนี้ พิ วันพิเศษต่างๆสำหรับเขากับคนที่จะให้
ค่ะ
อ่า เพื่อเป็นการสร้าง สร้างความพิเศษในชิ้นงานให้ อย่าง อ่า อยากให้ใครสักคนหนึ่งที่เรารัก
ค่ะ
เขาชอบสีฟ้า
อืม
เขาชอบโดเรมอน อะไรอย่างงี้นะคะ
ค่ะ
เอ่อ หรือว่า ลูกเขาชอบไดโนเสาร์
อื
เราก็จะทำ
ม
ทำตามความต้องการได้ด้วย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วลายที่เรียกว่าเป็นเหมือนเป็นแบบว่า signature เป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยอะค่ะ คือลายอะไรคะ
เอ่อ ถ้าสุพรรณบุรีหรือว่าของอำเภอเรา เราจะมีลาย เอ่อ ลูกปัดธราวดีแต่ว่าถ้าเป็นลายที่พิเศษพิเศษก็จะมาจากลูกค้ามากกว่า
อืม
เวลานี้นะ ก็ต้องเป็นลายนี้เลยค่ะ
ค่ะ อ๋อ นี่สวยมากเลย
ค่ะ ลายนี้เป็นลายที่ได้รับพระราชทานมาจาก เอ่อ พระองค์หญิง พระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
ค่ะ อืม
ที่เรา เราได้มีโอกาสได้เข้าไปในโครงการผ้าไทยใส่สนุกเนาะ
ค่ะ
เอ่อ น้ากบก็เอาผ้าไทยมาทำ แล้วก็ลาย ลายนกยูงนี้เป็นลายที่เป็น เอ่อ เรียกว่าแบรนด์สิริวัณวรีเนาะ
ค่ะ
เอ่อ เอามาทำลงในเป็นหมอน พระองค์ท่านบอกว่าให้เราทำขายที่กลุ่มได้อนุญาตให้เราทำขายที่กลุ่มได้
อื ม ค่ะ
ตอนนี้ใครมาก็ต้องการนกยูงค่ะ เพราะว่าทำได้ที่เราที่เดียว
อืมโอ้โฮ
ค่ะ
สวยงามมากเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจนะคะ
ค่ะ ใช่
แล้วก็เมื่อปี ปี หกห้า ที่ผ่านมาตอนที่เรามีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระพันปีหลวงที่เราทำผีเสื้อกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่ศูนย์หัตถกรรมผ้าด้นมือนี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เรา เราเป็นหนึ่ง ข เป็นจังหวัดเลือกให้เราเป็นต้นแบบในการทำ
อืม
ตรงนี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ หนึ่งเรา น้าเป็นครูช่างของ
ค่ะ
ของสมเด็จพระพันปีด้วย แล้วก็ เอ่อ นำเอาผ้าที่เป็นผ้าธรรมชาติของศูนย์ส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยที่
ค่ะ
บางไทรมา มาทำ
อืม
ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
การรวมกลุ่มกันนี่มันยากง่ายยังไงบ้างคะ
เอ่อ ตอนนั้นน้าไม่ได้รู้สึกว่ามันยากเนาะ เพราะว่า
ค่ะ
เอ่อ เรามีงานให้เขาทำ
อืม
เรามีงานให้เขาทำ คือทาง ทางภรรยาท่านทูตเนี่ย ท่านไปเปิดตลาดที่ฮาวาย
ค่ะ
พอไปเปิดตลาดที่ฮาวายเนี่ยก็ เอ่อ มีงานเข้ามามากมาย
อืม
มากมาย คือเราทำไม่ ไม่ ไม่ทันอะเนาะ ทำไม่ ทำจนทำไม่ไหว คือพอเรา เรารู้ว่าตรงนี้มี มีงานทำ แม่บ้านที่อยู่บ้านโดยที่ไม่มีงานทำ เลี้ยงลูก ดูบ้าน เลี้ยงพ่อแม่ เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาก็มาที่เรา แล้วก็ขอให้เราฝึกให้ แล้วก็ทำ
ค่ะ
แล้วก็นำมาส่งเป็น เป็น เป็นรวมกันเนาะ
อืม
ก็ทำจากหมู่บ้านเราเองไปหมู่บ้านใกล้เคียง
ค่ะ
จากหมู่บ้านใกล้เคียงไปต่างตำบล
อืม
จากต่างตำบลก็มีเขตไปถึงกาญจนบุรีด้วย
ค่ะโอ้โฮ
ค่ะ
แล้วทีนี้วิธีการที่เราทำกันเนี่ยค่ะ น้ากบคะ เรามารวมกลุ่มกันทำที่นี่ หรือ หรือว่ายังไงคะวิธีการ
เอ่อ ถ้าเป็นกลุ่มของเราเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นเหมือน center เนาะ
ค่ะ
ที่จะ แจกงานจ่ายงานแจก เอ่อ แบบที่ ที่คน อย่างหนูเนี่ยชำนาญในเรื่องสอย
อืม
ก็จะมาทำเรื่องสอย
อืม
ก็จะแจกงานสอย แต่อีกคนนึงชำนาญเรื่องด้น
ค่ะ
เขาก็จะรับงานด้นไปทำ ซึ่งมันทำให้พอมีความชำนาญ สร้างให้มีความชำนาญแต่ละด้านปุ๊บเนี่ย เขาจะรู้สึกไม่เบื่อ
อืม
ถ้าหนูทำทั้งสอยทั้งด้นเนี่ย เขาจะรู้สึกว่าไม่อยากทำแล้ว
อืม
มันนานเกินไปที่จะได้สตังค์ มัน เออ ฉันไม่ได้ชำนาญแบบนี้ แต่ให้ฉันทำแบบนี้ มันก็ มันก็เป็นเรื่องที่ ที่ไม่อยากทำ แต่พอฝึกเขาชำนาญแบบนี้
ค่ะ
แล้วก็ให้งานแบบนี้เขาทำ
อืม
มันก็จะได้ทั้งความชำนาญจากเขา แล้วก็ได้ความสุขที่เขามีได้ทำงานที่เขาชอบ
ค่ะ ค่ะ ก็คือแบ่งกันไปตามความถนัดนะคะทีนี้ในส่วนของลวดลายต่างๆ
ประมาณนั้น ใช่ใช่
อย่างที่บอกว่าเราทำ เอ่อ เราทำลวดลายเนี่ยตามแบบที่ลูกค้าต้องการแต่ว่าน้ากบก็จะเป็นคนเหมือน
ค่ะ
เหมือนร่างลายก่อนขึ้นมาใช่ไหมคะ
ใช่จะเป็นคนสร้าง
อ๋อ
ทำเกี่ยวกับลวดลายต่างๆที่ลูกค้าต้องการเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นคนเขียนลาย
อืม
ทำแบบเอ่อ
ค่ะ
แล้วก็ดูความเรียบร้อยทั้งหมดที่ ที่ เอ่อ จะกลับมา แต่ตอนนี้เราก็สร้างเด็กขึ้นมาในกลุ่มเราที่เขาสามารถที่จะเป็น เอ่อ แทนนักกบได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
คือคนนี้อาจจะชำนาญในเรื่องตรวจงานความเรียบร้อย
อืม
คนอีกคนหนึ่งชำนาญในการวางแบบ อ่า ลงแบบ
ค่ะ
สำหรับสอย อีกคนหนึ่งชำนาญที่จะลงแบบสำหรับด้น
ค่ะ
คือเราก็แบ่ง แบ่งงานกันทำค่ะ
อืมค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นงานฝีมืองาน handmade ที่แบบว่าทำมือแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยใช่ไหมคะตั้งแต่การแบบว่าร่างลายเลยจนถึงขั้นตอนการตรวจสอบ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็ต้องให้น้ากบนะ สาธิตให้เราดูสักนิดนึงนะคะ ในการทำผลงานชิ้นงานออกมานะคะเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ขั้นตอนกระบวนการแรกเลยเราต้องทำยังไงบ้างคะ
กระบวนการแรกก็จะบินลงละลงแบบนะคะ
ค่ะ
เพื่อส่งสอย ส่งให้ ให้กับคนในกลุ่มเราสอยเนาะ
ค่ะ
พอสอยเสร็จก็จะเอามา มาตรวจเช็ค ก็จะมีส่วนที่ตรวจเช็คว่า เออ เขาสอยมามีปัญหาไหม หลุดไหม ขาดไหม ด้ายขาดไหม อะไรอย่างเงี้ย
อ
แล้วก็
ืม
ด้วยการซักรีดนะคะซักรีด
ค่ะ
แล้วก็พอหลังจากนั้นก็เอามาเพื่อที่จะเขียนลาย เขียนลายที่นักกบกำลังเขียนอยู่
อืม
ก็คือเขียนด้วยกัน
ค่ะ
freehand นะคะ freehand ทั้งผืน ผืนใหญ่ king size ขนาดไหนก็แล้วแต่เราต้องใช้วิธี freehand เพราะว่าเวลาที่เราลงแบบไปแล้วเนี่ย แล้วสอยมาเนี่ย
ค่ะ
บางทีผ้ามันก็จะ จะมีความยืดหยุ่น
ค่ะ
ไม่เท่ากัน
อืม
เอ่อ ไม่สามารถที่จะใช้แบบ
ค่ะ
ได้ มันต้อง มันต้องใช้ ใช้การ freehand เพราะว่าเวลาที่ลงแบบที่มันเป็นแบบ fix ปุ๊บเนี่ยมันมันมันไม่สามารถที่จะทำได้จริงๆทำไมต้องใช้มือเพราะมันเป็นเหตุนี้ที่ทำไมืต้องเขียน
อืม อ ม
เขียน freehand ทำไมไม่ใช้ใช้แบบแบบมาทาบเออ
ค่ะ แบบลอกลายอ๋อ อะไรอย่างงี้
แบบมาทาบอะไรเงี้ยไม่
ค่ะ
ไม่ได้เพราะว่าเหตุประมาณนี้เนาะ
ค่ะ แล้วลายที่น้ากบกำลังร่างอยู่นี่เขาเรียกว่าลายอะไรคะ
เอ่ออันนี้เป็นลายที่เราส่งออกเนาะ
ค่ะ
ส่งออกต่างประเทศ ชื่อลายเขาคาริโอ คาริโอเป็นเป็นชื่อของต้นไม้
อืม
ชื่อต้นไม้คาริโออโลฮาเป็นเป็นต้นไม้แห่งความสุขอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อโลฮาของของฮาวายก็คือเป็นเรื่องของความสุข ประมาณนั้นค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ นี่แบบว่าร่างมือแบบ freehand เงี้ยทั้งผืนเลยใช่ไหมคะ
ทั้งผืนค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นเป็นเป็นงานที่เราต้องใช้ใช้สมาธิพอสมควรเนาะ
ค่ะ อืม
ที่ที่ในการที่จะทำ แต่ถามว่าถ้าเวลาที่เราทำงานแล้วเราได้อยู่บ้าน
ค่ะ
อยู่กับลูกอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับครอบครัวลูกกลับมา ก็ได้เห็นหน้าแม่ ได้เห็น ปู่ย่าได้อยู่กับหลานอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องออกไปทำงานนอกบ้านเนาะมันก็เป็นความสุขของของครอบครัวแหละ
ค่ะ อืม ค่ะ หนึ่งผืนนี่เราใช้เวลาทำประมาณเท่าไรอะคะน้ากบ
ก็ประมาณสองเดือนค่ะ
สอง เดือน
ค่ะ
สอง เดือนในทุกขั้นตอนใช่ไหมคะ จบภายใน
ในทุกขั้นตอนค่ะในในทุกขั้นตอนจน
สองอ๋อ ค่ะ
จนเสร็จออกมาเป็นผืน นะคะ
ค่ะ ก็คือทุกรอยดิน ทุกรอยดินสอที่ ที่เราร่างเอาไว้เนี่ยจะต้องแบบเกิดด้นให้เป็นลายนูนขึ้นมาใช่ไหมคะ
ด้น ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะให้เกิดมิติขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ งานละเอียดเลยนะคะ
ก็เป็นงานถามว่างานละเอียดใช่เป็นงานประณีตเป็นงานที่ทำด้วยด้วยหัวใจแหละ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยด้วยความรัก ที่ คือถ้าเป็นคนทำก็ต้องรักในงานที่ทำเนาะ
ค่ะ
ถ้าเป็นคนที่ที่จะ ทำให้ก็คือต้องทำให้กับคนที่ที่รัก ถ้าไม่รักก็จะไม่อดทน
ค่ะ
ในการทำ
<chuckles> ขั้นตอนนะกว่าจะได้มาแต่ละชิ้นงานนี่
ค่ะ
โอ้โฮ ไม่ได้ง่ายเลยนะคะขนาดนี้ผืนแบบนี้นี่ตั้ง
ค่ะ
สอง เดือนน่ะกว่าจะได้มา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ พอหลังจากที่เราร่างเสร็จแล้ว เราก็จะส่งไปอีกสู่กระ อีกกระบวนการหนึ่งใช่ไหมคะเป็นเป็นการด้นอืม
คือการด้น ด้น เดี๋ยวจะด้นให้ดูแบบมินิมินินะ <laughs> วันนี้ไม่มีผืนใหญ่สำหรับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ด้นให้ดูค่ะ
ได้ค่ะ เอาเป็นมินิพอ เพราะว่าถ้าทำทั้งผืนนี่ สอง เดือนนะคะ ต้องรอชม <chuckles> ค่ะ
ค่ะต้องรอชม นี่คือการด้น
ค่ะ ขั้นตอนไหนยากที่สุดคะในการทำ
ขั้นตอนที่ทำใจนี่แหละ
<laughs>
<laughs>
จุดเด่นที่ทำให้เอ่อชิ้นงานของที่ศูนย์ศิลปหัตถกรรมผ้าด้นมือที่ที่เนี่ยค่ะแบบว่าครองใจลูกค้าได้เนี่ยนักกบคิดว่ามันคืออะไรคะ
เป็นการใส่ใจในรายละเอียดของชิ้นงานแต่ละชิ้นที่เราทำทุกชิ้นเราคิดว่าเราทำเพื่ออยากให้คนที่เรารักมีความสุขนะบอกกับกลุ่มงานของนะว่าให้คิดว่าเราทำงานทุกชิ้นเนี่ยเขาเอ่อต้องจ่ายเงินสำหรับค่างานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างที่มีราคาพอสมควรที่กับการซื้องานฝีมือเนาะเพราะฉะนั้นงานของเราทุกชิ้นที่ออกไปเนี่ยเราอยากให้เป็นงานที่สมบูรณ์
หลังจากที่เราด้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เราทำอะไรต่อคะน้ากบ
อันนี้ที่อย่างชิ้นนี้เราจะทำเป็นหมอนค่ะ
ค่ะ
จะทำเป็นหมอนก็จะเป็นหมอนออกมาประมาณแบบนี้นะคะแต่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเหมือนแบบที่สำหรับด้นแล้วก็กำลังสร้างสร้างลายให้ขึ้นมาค่ะ
ค่ะ อืมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะในการทำชิ้นงานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีหลากหลายขั้นตอนแล้วก็แต่ละขั้นตอนก็ต้องใช้เวลานะคะใช้ความประณีตละเมียดละไมเนาะกว่าจะได้มาแต่สิ่งสำคัญเลยก็คือใจรักที่จะทำ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
มีความสุขในงานของเราแล้วก็มีความสุขที่จะได้ทำให้กับคนที่เขาชื่นชมชื่นชอบ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนอกจากจะมีหมอนมีผ้าห่มยังมีเอ่อผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ไปดูกันค่ะหลังจากที่เราทราบถึงความเป็นมาแล้วนะคะแล้วก็ได้ชมการสาธิตแบบมินิมินิกันไปแล้วด้วยนะคะก็พลาดไม่ได้เลยเราต้องมาขอชื่นชมสินค้ากันสักเล็กน้อยนะคะอยู่ที่ด้านหลังของเราเลยนี่ก็เป็นหมอน
ค่ะ
นะคะซึ่งก็มีหลากหลายด้วยนะคะเดี๋ยวให้ให้นักกบแนะนำเลยดีกว่า
ค่ะ
ค่ะว่าแต่ละลวดลายได้แรงบันดาลใจมาจากไหนค่ะ
ค่ะอย่างลายลายพวกนี้ก็จะเป็นลายเขาถือว่าเป็นลายเอ่อโบราณเลยของฮาวายเป็นงานที่ส่งออกนะคะ
ค่ะ
เป็นงานที่เราส่งออกอันนี้ก็จะเป็นงานใหม่ที่เราทำก็คือเป็นงาน
อืม
Eco Print
ค่ะ
ที่เขากำลังนิยมกันตอนนี้ก็คือสีเป็นทำจากสีธรรมชาติ
อา ค่ะ
เอ่อถ้าหมอนใบนี้ก็คือทำจากใบมะเกลืออีโคงาน
อืม
Eco Print จากใบมะเกลือแล้วก็เอ่อด้นด้นมือแล้วก็เสริมด้วยดอกยกดอกทำงานยกดอก
ค่ะ ค่ะ
ติด
อ๋อ
เข้าไปเพื่อ ให้ให้มันมีหลากหลายแล้วก็มีความเป็นพิเศษ
ค่ะ
สำหรับคนพิเศษอีกเหมือนเดิม
อืมค่ะ
ชิ้นนี้เป็นงานผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
เป็นงานเรา ดูตั้งแต่งานย้อมเส้น
ค่ะ
เส้นก็คือย้อมด้วยครามกับ เอ่อ ดอกดาวเรือง
อืม
ทำเป็นสัญลักษณ์รูปตัว เอส ก็
ค่ะ
หมายถึงงานที่กำลังทำผ้าไทยใส่สนุก
ค่ะ
ผ้าไทยทำอะไรก็สวย
อืม
ก็ เอ่อ ของโครงการของพระองค์เจ้าหญิงสิริวัณวลีที่
ค่ะ ค่ะ
เอาลายขอเจ้าฟ้าออกมาให้กับคนที่ทำงานหัตถกรรมได้ทำได้คิดว่า
อืม
อ่า ท่านอยากให้ ให้พวกเราคิดนะว่า
ค่ะ
กับ อ่า ลายที่พระองค์ออกมาแล้วก็ใส่ความเป็นตัวของเราลงไปด้วยเนี่ย
อืม
มันจะออกมาเป็นยังไง ก็
ค่ะ
อ่า นี่ก็มีทั้งงานด้นมือนะคะ งานสอยงานด้น
อืม
แล้วก็งานปัก
ค่ะ
อยู่ใน อยู่ในใบเดียวกัน
ค่ะสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ หมอนสองใบนี้เป็นงานที่ เอ่อ งานของปีที่แล้วที่พระองค์ท่านประทานลาย
ค่ะ
เอ่อ ใต้ทะเล
ค่ะ
ท้องทะเลไทย ดอกไม้ ดอกไม้ คือ คือเรื่อง เรื่องเกี่ยวกับดอกไม้ของทางใต้
ค่ะ
คือซึ่งน้องกบก็เอามารวมไว้ใน ในหมอนใบเดียว
อื
ซึ่งมีทั้งอ่า
ม
อันนี้คือปะการัง
ค่ะ
ปะการัง แล้วก็นี่คือดอกดาหลา ดอก คือเอามาไว้ เอามาไว้ใน ใน ในหมอนใบเดียวกัน
ค่ะ มีแบบต้นมะพร้าว
ค่ะ
อะไรอย่างงี้เป็นความเป็นท้องทะเลทางใต้
ค่ะก็ ใช่
แล้วตรงนี้ ขอบตรงนี้นี่เป็น
ก็คือเป็นงานพิมพ์ลายค่ะ
ค่ะ
พิมพ์ลายด้วยแม่พิมพ์ไม้จาก เอ่อ ครามเป็น
อื
เป็นงานสีธรรมชาติ
ม ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องมวยไทย
ค่ะ
เอ่อ ทำเพื่อเป็นการโปรโมท เอ่อ มวยไทยของเราที่เลื่องลือไปถึงทั่วโลกเนาะ
ค่ะ
มวยไทยเป็นของคนไทยนะคะ <chuckles>
อืม <laughs> ค่ะ ตัวนี้เนาะเป็นแบบว่าสัญลักษณ์เนาะความเป็นไทยนะคะอืม
เออค่ะ ค่ะถ้าอันนี้คือท่า ท่ามวยต่างๆของ
ค่ะ ต่างชาติจะชอบซื้อกางเกงมวยไทย
ใช
อันนี้ก็ซื้อ่หมอนมวยไทยกลับไปด้วย <chuckles>
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ นี่ถัดมาทางนี้กันบ้างดีกว่าค่ะน้ากบเป็นผ้าห่มแล้วอันนี้
ค่ะ อันนี้เป็นผ้าคลุมเตียงผ้าห่มสำหรับ
อา ค่ะ
เอ่อ ขนาดของเขาก็คืออยู่ที่คลุมเตียง หก ฟุต
ค่ะ
แต่สามารถสั่งได้ทุกขนาดนะคะ เพราะว่าเราเป็นงานมือเนี่ย
อืม ค่ะ
เอ่อ เราสามารถที่จะทำตามคำสั่งของลูกค้าได้เลย คุณอาจจะมีเตียง สิบ ฟุต
ค่ะ
ก็ได้ คุณมีเตียง เอ่อ เท่าตาม ตามที่ลูกค้าสั่งได้เลยค่ะ
อืมค่ะ สั่งขนาดมาได้เลย
ค่ะ
อันนี้นี่ใช่ลายต้นไม้แห่งความสุขของฮาวายหรือเปล่าคะอันนี้?
ค่ะ เอ่อ อันนี้เป็นเรียกว่าบัวสวรรค์เนาะ
บัวสวรรค์อ๋อ
เอ่อลายบัวสวรรค์ ในผืนนี้มันจะมีหัวใจซ่อนอยู่
ค่ะ
หัวใจซ่อนอยู่หลายดวงมาก
อ๋อ
นะคะ แล้วก็คือ คืออันนี้ไม่ได้หมายถึงคนหลายใจ
<chuckles>
เขามี
ค่ะ
มีหัวใจอยู่ในนี้ เป็นลายที่ได้รับความนิยม
อืม
ใน ในต่างประเทศนะคะ ที่นักกบทำมา
ค่ะ ถัดมาทางนี้บ้างดีกว่า
อันนี้เป็นเป็นสำหรับ
นะคะ
สำหรับงานสำหรับเด็กๆนะคะ หรือว่าสาวสวยอย่างหนูก็ใช้ได้นะคะ
ค่ะ อา
ขนาด ขนาด
สดใส
ใช่ ขนาดรูปแบบของความสดใส ความน่ารัก
ค่ะ
ผีเสื้อก็เป็นสัตว์ที่มีความหมายว่า
ค่ะ
ถ้า เอ่อ มีผีเสื้ออยู่ในบ้าน เอ่อ เอ่อ มันจะมีทำให้ ให้ เอ่อ มีพลังอะไรประมาณนั้น
อืม อันนี้ก็เหมือนกันเป็นผ้าห่มเหมือนกันนะคะ
อันนี้เป็น เป็นออกแนวต่างประเทศหน่อยเนาะ
ค่ะ
ก็เป็นรูปหมี รูปหมี เดี๋ยวเขาจะออกมาเป็นผ้าห่มที่เป็นหมี
ค่ะ
เอ่อ ตอนนี้เพิ่งจะเป็นลักษณะงานเริ่มต้นค่ะ
อืมค่ะ
เริ่มต้นสอยรอที่จะเขียนลายแล้วก็ด้น
ค่ะ
ค่ะ
หลังจากที่ไปดูสินค้าแบบว่าประเภท อ่า ชุดเครื่องนอนนะคะ ก็มามีของใช้ตรงนี้ด้วย ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็เสื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากไหนคะ
แรงบันดาลใจก็มาจากลูกค้าอีกเหมือนกันว่า เฮ้ย เราทำได้หลายอย่าง เราน่าจะลองทำเป็นกระเป๋าบ้าง
ค่ะ
ค่ะ ก็ลองทำเป็นกระเป๋า ก็จะ เอ่อ ก็จะพูดว่าเป็นอันเดียว ชิ้นเดียวของ ของโลกก็ได้ เพราะว่า
ค่ะ
เวลาเรา เราวางงาน เราไม่ได้วางตามแพทเทิร์น เพื่อเราต้องการเพื่อ เพื่อความเป็น เป็นคุณ
อืมไม่ซ้ำใครแน่นอนใช่ไหมคะ
มากกว่า ไม่ซ้ำใครแน่นอน เดินไปก็จะไม่ต้องกลัวว่าจะไปเจอเพื่อนอะไรประมาณนั้น
<laughs> ค่ะ แล้วนี้นี่คือแบบว่าด้นทั้งใบเลยด้วยนะคะสวยมาก
ทั้งใบค่ะ ลายกุหลาบนะคะ ทั้งใบ
ค่ะ
ทั้งใบ ทั้งหน้าหลัง
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็นี่เลยสำหรับใครที่แบบว่า โอ้โฮ อยากจะเอางานฝีมือผ้าด้นมือไปโชว์ ใส่เสื้อไปโชว์เลยจ้ะ <chuckles> มีแบบเป็นเสื้อด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่สนใจสินค้าอย่างที่น้ากบบอกว่าสินค้าเนี่ยก็จะทำตามออเดอร์นะคะ ไม่ไม่ได้มีแบบว่าสต็อกของเอาไว้เยอะมากใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ค่ะ สามารถติดต่อสั่งออเดอร์ได้ทางไหนบ้างคะ
ก็ในถ้า Facebook ก็ Paradee Quilt นะคะ ถ้า เอ่อ โทรศัพท์ตรงก็ เอ่อ ศูนย์แปดหนึ่ง แปดศูนย์สี่ หนึ่งเก้าสามห้า เป็นเบอร์ของน้ากบโดยตรงนะคะ
ค่ะเช่นเดียวกับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะเข้ามาศึกษาดูงานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ติดต่อผ่านช่องทางนี้ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ โห วันนี้นะคะ ได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ได้เห็นถึงผลงานความสวยงามนะคะ ของงานศิลปหัตถกรรม ซึ่งเป็นของดีที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้ากบมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
งานของกลุ่มเราเนี่ยนะคะ เราคัดสรรมาเป็นพิเศษสำหรับลูกค้า มีความประณีตแล้วก็สีสันสดใส รูปแบบที่ไม่ซ้ำใคร สามารถที่จะทำให้เป็นงานเฉพาะชิ้นได้ด้วย ลูกค้าเนี่ยซื้อแล้วกลับมาซื้อไปเป็นของขวัญให้เพื่อน เป็นของขวัญให้คนที่รัก
การได้มาเยือนกลุ่มหัตถกรรมผ้าด้นมืออู่ทองที่จังหวัดสุพรรณบุรีในครั้งนี้ นอกจากจะได้มาเห็นถึงความสวยงามและความประณีตของชิ้นงานต่างๆ ที่นักกบและสมาชิกในกลุ่มได้ร่วมกันออกแบบและสร้างสรรค์ ก็ยังเกิดความภาคภูมิใจที่ผลิตภัณฑ์ของคนไทยกลายเป็นที่นิยมของทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพและฝีมือของคนไทยว่าไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจสั่งทำหรือสั่งซื้องานหัตถกรรมผ้าด้นมือ ก็สามารถติดต่อพี่ๆเข้ามาได้เลยนะคะ ครั้งหน้าจะพาคุณผู้ชมไปบุกถิ่นของดีบ้านฉันที่ไหน ห้ามพลาดอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ